วันนี้ทางช่องเดินทางเข้าสู่ราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคม มาฟังกันดูว่า ชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ดวงอาทิตย์ของชาวราศีกรกฎซึ่งอยู่ในตำแหน่งการเงิน ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งการงานตั้งแต่กลางเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม หลังจากนั้นครับ กลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ดาวอาทิตย์จะเข้ามาสู่ตำแหน่งของราศีพฤษภซึ่งเป็นตำแหน่งโชคลาภของชาวราศีกรกฎ นั่นหมายความว่าการเงินของชาวราศีกรกฎจะสุดยอดจริงๆ ก็ได้โชคลาภทางด้านการเงิน โชคลาภของการแสวงหา หรือสิ่งอะไรที่ตนเองพึงหวังตั้งใจ มีโอกาสประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกรกฎนั้น เคลื่อนไหวเร็วมาก เพราะ2วันครึ่งก็เปลี่ยนราศีแล้ว ดังนั้นชาวราศีกรกฎพบเจอกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนผันอารมณ์ได้อย่างรวดเร็ว 2วันครึ่งเปลี่ยนทีหนึ่ง อาทิเช่น ในขณะนี้อยู่ในช่องอริอยู่ได้2วันครึ่ง หมายถึงอึดอัดรำคาญใจ ผ่านไป2วันครึ่ง ไปอยู่ในช่องปัตตนิอีกแล้ว มีคนช่วยเหลือคนช่วยคิด ไม่หัวเดียวกระเทียมลีบอย่างนี้เป็นต้น จากนั้นรู้สึกเซ็งๆรำคาญใจสัก2วันครึ่ง ก่อนที่จะเปลี่ยนเข้าสู่ความสุขความสนุกสนานรื่นเริง การงานและโชคลาภ และเมื่อดาวจันทร์เปลี่ยนแปลงรวดเร็วขนาดนี้ จึงส่งผลให้ชาวราศีกรกฎมีอารมณ์คล้อยตามด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนตำแหน่งราศีกรกฎนั้นเป็นตำแหน่งธาตุน้ำ แน่นอนครับน้ำย่อมมีความอ่อนไหวขึ้นขึ้นลงลงได้อยู่ตลอดเวลา หากแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งชวนคิดครับ ขึ้นชื่อว่าอ่อนไม่มีอะไรอ่อนไปกว่าน้ำ แต่ไม่มีความแข็งแกร่งใดๆสามารถทำลายน้ำได้เช่นกันครับ และนี่คือจุดแข็งสุดๆของชาวราศีกรกฎครับ ตอนนี้ตำแหน่งราศีกรกฎไม่ได้ว่างนะครับ มีดวงดาวมาเย่ามาเยือน ดวงดาวนั้นก็คือดาวอังคารมาจากตำแหน่งปุตตะ และมาจากตำแหน่งกัมมะด้วย ซึ่งหมายความว่าในขณะนี้ชาวราศีกรกฎกำลังสนุกสนานกับงานใหม่ๆที่ทำอยู่ เรื่องราวใหม่ๆที่เกิดขึ้นซึ่งเกี่ยวกับการแสวงหารายได้ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้มีช่องทางในการแสวงหารายได้ทางออนไลน์หลากหลายมากครับ มีคอร์สเรียนต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมาย อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ของชาวราศีกรกฎอยู่ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ดาวอังคารยังคงเยือนอยู่ในบ้านของชาวราศีกรกฎกระทั่งถึงวันที่ 6 มิถุนายนครับ ดาวอังคารจึงเคลื่อนย้าย ดังนั้นแล้วในขณะนี้อาจจะมีช่องทางใหม่ๆในการแสวงหารายได้เกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ซึ่งถ้าหากคำนวณจากดาวพุธที่อยู่ในตำแหน่งของชาวราศีกรกฎก็น่าจะเป็นไปในลักษณะที่ได้ทายเอาไว้ ดาวพุธเดินทางมาอยู่ในตำแหน่งการงาน ดาวพุธเกี่ยวข้องด้วยเรื่องของสังคมการติดต่อการเจรจา การสื่อสาร สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวครับ เป็นไปได้ว่ามีสินค้ามานำเสนอในสื่อออนไลน์เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ การงานเขาว่าอยู่ในมิติของคนหมู่มากหมู่ใหญ่ และคนหมู่มากหมู่ใหญ่ผมก็เห็นจะมีแต่การค้าขายออนไลน์ในขนาดนี้ หรืองานที่ทำโดยใช้สื่อมีเดียต่างๆ ปัจจุบันแพลตฟอร์มต่างๆเกิดขึ้นมากมาย รวมถึงนวัตกรรม AI ด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ทั้งภายในบ้านและสถานที่ทำงาน เนื่องจากตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่ในขณะนี้อยู่ในตำแหน่งที่ดีทีเดียวครับ คืออยู่ในตำแหน่งของความเจริญรุ่งเรือง ดาวซึ่งเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ยังไปเชื่อมโยงกับโชคลาภด้วย ส่งผลให้การงานที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ หรือการได้รับความไว้วางใจ การได้รับการโปรโมทจากผู้ใหญ่เกิดขึ้นในขณะนี้ ต่อเนื่องไปกระทั่งถึงวันที่ 2 มิถุนายน จากนั้นดวงดาวนี้ก็ยังคงเดินอยู่ในตำแหน่งการงาน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สนับสนุนส่งเสริมกับชาวราศีกรกฎยังคงอยู่ในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องครับ ดาวพฤหัสเคลื่อนย้ายสำหรับชาวราศีกรกฎนำเอาปัญหาและอุปสรรคไปอยู่ในตำแหน่งวินาศ นั่นหมายถึงทุกปัญหาที่เคยเกิดขึ้นและยังคงหาทางแก้ไขไม่ได้ จะมีทางออก สามารถที่จะก้าวผ่านปัญหาทั้งหลายเหล่านั้นได้ อีกทั้งยังมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังด้วย ในช่วงของวันที่ 2 ตุลาคม ถึงวันที่ 23 ธันวาคม 2518 ดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวดวงใหญ่เป็นดาวบุญญฤทธิ์จะเคลื่อนเข้ามาทับในตำแหน่งของราศีกรกฎ นำความสุขความเจริญรุ่งเรือง หรือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งหน้าที่การงานมาให้ครับ ฟังดูแล้วจะมีแต่ข้อดีและข้อเสียล่ะ มีอะไรบ้าง หลังจากวันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไป ถึงวันที่ 2 ตุลาคม การให้ใครยืมเงินถือเป็นเรื่องต้องห้ามนะครับ เพราะไม่มีโอกาสได้คืนเลย หรือได้คืนก็ได้คืนไม่ครบจำนวนนะครับ ใจแข็งหน่อยจะได้ไม่ต้องมีเรื่องหมางใจกัน นอกจากนั้นยังเป็นปัญหาที่ไม่ทันตั้งตัว อันนี้ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกัน การปรับปรุงเปลี่ยนแปลง การเพิ่มเติมเสริมขยาย หรือทำอะไรก็ตามทีให้มีมิติที่เปลี่ยนแปลงไปในส่วนของบ้าน สถานที่ประกอบการ สถานที่ทำงาน เป็นการแก้เคล็ดได้ครับ วันที่ 19 พฤษภาคม ดาวเสาร์จะเดินทางเข้าสู่ตำแหน่งศุภะของชาวราศีกรกฎ ส่งผลให้งานก่อสร้าง อาชีพขายของหนักๆ เช่นเหล็ก ปูน วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างเป็นไปได้ด้วยดี รวมกระทั่งถึงการปลูกต้นไม้ สิ่งที่ทำจากดินหรือโครงสร้างเหล็ก ที่เอาไว้ประดับตกแต่ง ทั้งในสวนหรือตามร้านรวงต่างๆ ตามคาเฟ่ต่างๆ หุ่นกันดั้ม หุ่นออปติมัสที่ทำจากเหล็ก งานศิลปะที่เกี่ยวกับเหล็ก อิฐหินปูนทราย งานประติมากรรมต่างๆ เป็นไปได้ด้วยดีครับ รวมถึงงานแกะสลักจากไม้ด้วยเช่นเดียวกัน และเมื่อดาวราหูเคลื่อนย้ายในวันที่ 5 พฤษภาคม ตำแหน่งนี้ทำให้ ชาวราศีกรกฎหากมีการดีลงานกับต่างชาติต่างภาษาจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ตนเองอาจจะต้องเดินทางไกล หรือมีคนเดินทางไกลมาหา มาดีลงานมาติดต่องาน สินค้านำเข้าต่างๆเป็นไปได้ด้วยดี ขอบอกนะครับว่ามิตินี้เป็นมิติของการทำงานระหว่างประเทศ ชาวราศีกรกฎฟังมาถึงตรงนี้อาจจะงงๆว่าฉันไม่ได้เปิดบริษัท Import Export แล้วจะทำอย่างไรเกี่ยวกับสินค้าต่างประเทศ ตอนนี้การค้าออนไลน์นำสินค้าเข้าจากต่างประเทศทั้งนั้น นี่ไงครับช่องทางทำมาหากินกับต่างประเทศ โดยไม่ต้องไปเปิดบริษัท Import Export แต่อย่างใดเลย หากเป็นเช่นนั้นแสดงว่าสินค้าต่างประเทศ สินค้าที่ขายกันในออนไลน์สำหรับชาวราศีกรกฎเมื่อดาวราหูเดินทางเข้าสู่ตำแหน่งบ้านของตนเองในรอบ 18 ปี ส่งผลให้การค้าออนไลน์ สินค้าระหว่างประเทศประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับ ส่วนเนินชีวิตของชาวราศีกรกฎในขณะนี้อยู่ในเนินพันธุนะครับ ซึ่งหมายถึงอันนั้นก็น่าทำ อันนี้ก็ทำได้ มีเรื่องให้ได้ทำหลากหลายเกิดขึ้น ไอเดียมากมายกำลังปะทุในหัว หากเป็นนักธุรกิจกำลังหาสินค้าใหม่ๆ มานำเสนอผ่านสื่อออนไลน์ของตนเอง ไม่เว้นแต่ละวันกันเลยทีเดียวครับ เปรียบเสมือนต้นไม้กำลังแตกกิ่งก้านสาขาผลิดอกออกใบ ซึ่งแตกต่างจากเดือนเมษาที่ผ่านมาราวกับหนังคนละม้วน
ครับและนี่คือเรื่องราวของชาวราศีกรกฎเป็นการวิเคราะห์แบบกว้างๆนะครับ ส่วนใครสนใจที่จะวิเคราะห์เจาะลึกในเรื่องเกี่ยวกับดวงดาว ซึ่งเป็นดวงของตนเอง
ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับจากเบอร์โทรศัพท์ ซึ่งผมได้แปะเอาไว้หน้าคลิปแล้ว โดยการทำนายของผม ผมจะดูจาก1ดวงดาว วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ผมจะดูโหงวเฮ้งหมายถึงใบหน้า 3 ผมจะดูเส้นลายมือ เช่นเดิมครับที่ผมจะพูดในทุกๆคลิปก็คือ การที่ดูในลักษณะนี้ทำให้เราครอบคลุมรายละเอียดเกี่ยวกับดวงชะตาชีวิตได้ค่อนข้างละเอียด เนื่องจากคิดตามผมนะครับ คนเกิดภายใต้ดวงดาวเดียวกัน เด็กเกิดพร้อมกันในโรงพยาบาลเดียวกันนั้นมีอยู่ แต่ทำไมชะตาชีวิตของเด็กทั้งสองคนจึงไม่เหมือนกัน ตามสถิติเด็กเกิดเนี่ยเขานับกันเป็นวินาทีนะครับ วินาทีหนึ่งเด็กจะเกิด 4 คน และเป็นไปได้เหรอครับที่เด็กทั้ง 4 คนจะมีชะตาชีวิตเหมือนกัน อย่าว่าแต่เด็กที่เกิดคนละท้องเลยครับ แม้เด็กที่เกิดท้องเดียวกัน ยังมีชะตาชีวิตที่แตกต่างกันเลยครับ อย่างเช่นฝาแฝด นั่นเป็นเพราะว่าผมเห็นเส้นลายมือของผู้ที่เป็นฝาแฝดกันนั้นไม่เหมือนกันซะหน่อย บางคู่เป็นฝาแฝดชายหญิง หน้าตาก็ไม่เหมือนกันด้วย คนสวยกับคนไม่สวยโอกาสทางสังคมนั้นย่อมผิดกัน เส้นลายมือนั้นมีเส้นโชควาสนา
มีเส้นช่วยหรืออุปถัมภ์ มีเส้นค้ำชู มีเส้นรุ่งเรือง เส้นผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ เส้นมรดก ย่อมดีกว่าลายมือซึ่งไม่มีเส้นอะไรเลย มีแต่เส้นหลักๆคือเส้นชีวิต เส้นความคิดและเส้นใจเท่านั้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับ หากอยู่ภายใต้การจัดเรียงตัวของดวงดาวที่ดี คนเก่งย่อมสู้คนเฮงไม่ได้นะครับ เพราะเฮงนั้นหมายถึงทำอะไรก็สะดวกง่ายดายประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมาย ขอพูดความจริงทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่าผมเปรียบเสมือนป้ายบอกทางตามทางเท่านั้น ส่วนพวงมาลัยและคันเร่งอยู่ที่ผู้ขับขี่เอง ป้ายบอกทางบอกว่าอีกกี่กิโลจะถึงจุดหมายปลายทาง แต่การจะถึงจุดหมายปลายทางด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัยนั้นขึ้นอยู่กับการขับขี่เป็นหลักครับ การขับรถอย่างมีสติก็เหมือนกับการดำรงชีวิตอย่างมีสติอย่างไรอย่างนั้นครับ แต่จะดีกว่าไหมหากมีป้ายบอกทาง เพราะมันเป็นส่วนสำคัญของการเดินทางจริงๆ ทางชันหรือทางตัน อย่างน้อยเรารู้ก่อน ดีกว่าไปถึงตรงนั้นแล้วเพิ่งจะรู้ครับ หากทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่โอกาสหน้าเราจะได้พบกันอีกครับ สำหรับวันนี้ผมดร.สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร ขอกล่าวคำว่าสวัสดี แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ